สวัสดีด้วยนะผมในรายการ Zero ที วี นะฮะ และในวันนี้นะฮะ อยู่กับผมนะซีโร่คนเดิมนะฮะ แล้วมาอยู่กับใครครับ
ผมเฟิร์นนะคะมาจาก
วันนี้นะฮะ อยู่ช่วง Item Review นะฮะ
เอฟเอ็มเคนะคะผม อุ้ย
Item ที่จะมารีวิววันนี้ก็คือ
อีกละ
Black Box ของเรานั่นเองนะฮะ ของโซเจอร์นะฮะ คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือ สมมติถ้ายิงเนี่ย มันจะได้เลือด หนึ่งถึงยี่สิบ นะฮะ ตาม damage ที่เรายิงได้นะฮะ อ่าลองนะฮะ
อ่า สุ่มนะจ๊ะ
คุณเฟิร์สยิง อ่ะ เฟิร์สยิง นี่นะฮะ เลือดผมเหลือร้อยสาม ถ้าผมยิงใส่เฟิร์ส แบบตัวตรงๆเลยยิงอย่างนี้
ไอคิว
เลือด เลือดจะเพิ่มยี่สิบนะฮะ คือถ้ายิงตรงตัวตัวเนี่ยคือยี่สิบ
ตัวคิวดีฮอลเลย
โอกาสที่จะได้เลือดกลับคืนมาเนี่ยหนึ่งถึงยี่สิบนะฮะ ไม่มากกว่านี้แล้ว ส่วนข้อเสียของมันนะฮะ คือ มันจะลบยี่สิบห้า clip size นะฮะ จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ สมมติ อ่า มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
คือสี่นะฮะ แล้วก็จะหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งนัดนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้
ประมาณนั้นเลย
ประมาณนี้ครับผมจะเขียนให้อะ damage นะฮะ damage มาลอง damage อ่า เฟิร์ส ยืนตรงนั้น ยืนตรงนั้น อ่า ยืนตรงนั้น
อยู่เฉย อ่ะอยู่เฉยละ
ยืน ยืนตรงนั้น ยืนตรง
อยู่เฉยเนี่ย
อ่า นะฮะ damage ยิงตรงตัวนะฮะ
โอ้โห
แปดสิบห้าครับ แปดสิบห้า อ่า damage ยิงตรงตัวแปดสิบห้า damage ยิงพื้นนะฮะ
เดี๋ยว เราจะเลือกอะไร
ระยะไม่ไกลนะฮะ คือเท่าไหร่ ประมาณนี้
เรากำลังจะประหารอุ้ย
คือหกสิบแปด แปดสิบห้า หกสิบแปด แล้วก็ ระระยะยิงไกล ไกลประมาณไกลๆนะฮะ ไกลประมาณนี้ โอ้เมื่อกี้ได้คีย์เอาใหม่ โอ้ยเก้าสิบเลยเหรอ เอาใหม่
โอ้
เก็บเริ่มใหม่ ยิง damage อ่าไกลนะ
ประชิดประชิดประชิด
ประชิดอ่า
ลองลองระยะประชิดดิ
มันจะมองเห็นตัวเลขไหมเนี่ย damage ประชิดคือร้อยสิบสอง
โอ้โหแรงแรงแรง
ร้อยสิบสอง
ยิ่งประชิดยิ่งแรง
damage ตรงตัวเก้าสิบห้านะฮะ ร้อยสิบสองแล้ว damage ระยะไกลนะฮะ เท่าไหร่ ลองดู นิ่งๆนิ่งๆ โอ้ยคี
โอ้ยชิดที่ข้อ
คือมันได้คีบ่อยมากเลยนะ Black Box เนี่ย
ปืนแบงบ็อก ปืนแบงบ็อกนี่มันเป็นปืนที่แรงมากนะ
คือ มันเพิ่มโอกาสได้ติดคีหรือเปล่า อ่า นะฮะ
ไม่แน่ใจ
ตรงนี้นะ อ่า ไม่โดน damage ที่น้อยที่สุดก็จะเป็นประมาณ ยี่สิบถึง ห้าสิบอะไรประมาณนี้ฮะ ที่น้อยนะ เท่าที่ผมเนี่ย อ่า ประมาณเนี้ย อะไรประมาณนี้นะฮะ
อย่าใช้ปืนดิเลย
อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขอโทษในเรื่องนั้นด้วยนะฮะ คลิปนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะ
ครับ
ถ้าคลิปนี้ไม่มีคนเฟิร์สนะฮะ จะไม่มี Item Review นะฮะ ก็อยากเห็นอาวุธ
ฮะ
ชิ้นชิ้นใดนะฮะ เป็นอาวุธชิ้นต่อไปนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
คอมเมนต์เลยครับโอ้โห โอ้โห
พูดไปลาก่อนครับผม เออ